สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับนักธุรกิจสาวปล่อยของ วันนี้นักธุรกิจสาวมาดีมากครับมาชมกระดานที่หนึ่งเลย วันนี้ปะทะกับหมากฮอสขั้นเทพครับ สู้กันได้สุดๆนะครับสองกระดาน นักธุรกิจสาวท่านนี้ มาบ่อยแล้วครับ มาแต่ละครั้งได้โชว์ฝีมือ วันนี้ก็มีของดี ฝีมือดีนะครับ จะได้ปล่อยของเป็นยังไงนะครับได้สักกี่กระดานครับ เล่นกันสดๆสองกระดาน ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมให้กำลังใจมาโดยตลอดครับ หมากฮอสขั้นเทพเป็นหมากฮอสที่ประลองฝีมือ ประลองมันสมอง คิดให้รอบคอบ จึงจะสามารถเอาชนะคู่ต่อสู้ได้ เผลอแป๊บเดียวถ้าไม่ระมัดระวังก็พ่ายแพ้ได้อย่างง่ายๆนะครับ ครับเป็นการประลองฝีมือ นักธุรกิจสาวบริษัทชื่อดังแห่งหนึ่ง ในจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ เป็นแฟนคลับ หมากฮอส ตัวยงนะครับ เป็นทั้งผู้ชมและผู้เล่น คราวนี้ขอประลองฝีมืออีกครั้งหนึ่งนะครับ โอ้โห ให้กินฟรีอย่างนี้ก็สบายนะครับแต่ว่า จะพลาดให้กินฟรีคืนแล้วกันนี่นะครับ พูดยังไม่ขาดคำก็พลาดแล้วให้ คู่ต่อสู้ได้แลกกินสองก็เท่ากับได้กินฟรี มาก็กลับมาสูสีกัน แต่ว่ามาดูกลิ่นของนักธุรกิจนักบริหารนี่ครับ ก็คงจะไม่ยอมง่ายๆ แค่เสมอยังดูไม่ดีครับ นี่ครับ แต่ด่านนี้จะจบยังไงยังเดาไม่ออกครับ ครับ เกมจะจบยังไงครับ อืม ฉลาดครับฉลาด เฉียบคมสำหรับ นักธุรกิจนะครับ สามารถแลกค่าฮอตได้ก็สุดยอดแล้วนะครับ คราวนี้ก็ กุมชัยชนะอยู่ในกำมือแล้ว เนี่ยครับนี่คือฝีมือนักธุรกิจอย่างนี้แหละครับ โอ้โหเล่นอย่างปิดทางอย่างนี้ก็จบเลยนะครับ จบเกมนะครับกระดานนี้นักธุรกิจสาวขึ้นนำ หนึ่งศูนย์ ครับ มาชมกระดานที่สองเลยนะครับ กระดานที่หนึ่งก็ไม่ยากนะครับสามารถเอาชนะ คู่ต่อสู้ได้ กระดานที่สองจะเป็นอย่างไรนะครับ ถือว่านักธุรกิจสาวได้ปล่อยของนะครับกระดานที่หนึ่ง จัดการมาฮอตกันเทพได้ กระดานที่สองจะเป็นอย่างไรนะครับ เป็นกระดานสุดท้ายด้วย หลายท่านก็มาติงให้คำแนะนำอยู่ว่า ตาที่แพ้ไม่มีหรือมีแต่ตาที่ชนะนะ กับ เป็นความพอใจของผู้เล่นนะครับ ท่านบอกว่า ในโปรแกรมที่เล่น ขอชนะนะ กระดานที่แพ้ก็มีนะครับแต่ว่าไม่ลง ไม่ลงคลิป เพราะว่าถ้าลงคลิปก็ขายหน้าพวกทำนองนั้นนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับ ชมกระดานที่ชนะก็ดูแล้ว สดใสดีนะครับ เนี่ยครับมากระดานนี้ก็ นักธุรกิจก็ได้เปรียบอีกครับ ได้เปรียบนิดๆ ได้เปรียบนิดๆแล้วครับ ดูหมากฮอสขั้นเทพจะวางแผนอย่างไร โอ้โหนะครับ อย่างนี้ก็โดนกินฟรีได้นะครับ นี่ครับ ตามราวีกินฟรี หมากฮอสขั้นเทพก็ไปไม่เป็นแล้วนะครับ กลับหมดที่ไปแล้วไปไม่เป็นแล้ว นักธุรกิจสาวปล่อยของ เรียบร้อยไม่มีที่ไปครับ ขณะนี้จบเฮอย่างไม่สวยเลยครับสำหรับหมากฮอสขั้นเทพ จบเกม นักธุรกิจสาวชนะ สองศูนย์ ครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ